วันแรกที่เราเจอกันอะเราไม่พูดกันเลยด้วยซ้ำ
อืม
ไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเราไม่ได้พยายามเข้าหากันนะครับ
ครับ เออ
มันปล่อยให้เป็นธรรมชาติถึงมันจะนานนิดหน่อยแต่ว่าอันนั้นมันคือจริงจริงๆอ่ะเราสนิทกันเพราะเราอยากสนิทกันแค่นั้นนะครับ
ไม่ต้องพยายามฝืนธรรมชาติ ของความสนิทกันแหละแน่นอนแหละคนทำงานด้วยกันมันต้องมีสักจุดที่ทำให้สนิทกันดังนั้นเรา
อืม อ่า
ไม่ต้องพยายามอะไรเราเข้ามา ทำด้วยกันเล่นคู่กันแล้วก็แสดงด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เลยสนิทครับผมทั้งการทำงานก็จะให้คำแนะนำอะไรต่างๆมันแบบจากใจจริงอ่ะผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเรามีจุดนี้ได้เพราะว่าเขาเหมือนกันคนดีๆในชีวิตเรามันต้อง ก็ควรที่จะคบไว้ในชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ ผมก็จะอยู่ตรงนี้แหละไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ผมก็ยังอยู่ตรงนี้อ่ะก็จะคอยเป็นแบบ ถ้าพี่ไม่มีทางเลือกไงพี่ก็มีผมแน่นอน
ขอบคุณที่เริ่มเข้าหากันด้วยมิตรภาพจริงๆ
อืม อืม
ใช่แล้วมันทำให้ ระหว่างทางของมันอ่ะ มันคือความจริง ผมก็ขอพูดเหมือนกันว่าถ้าไม่มีเขามาแสดงด้วยอะผมก็ ไม่รู้จะทำได้ดีเท่านี้หรือเปล่าใช่ขอบคุณที่มาเป็น
เออ
partner งานที่ดีมากแล้วก็
โอ้ ย
อยากให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับใช่